สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาเจอกับทีเด็ดน้องลีน่านะคะ ประจำวันที่ 23 นะคะธันวาคมนะคะ ก็วันนี้ลีน่านะคะ คัดทีเด็ดเจ๋งๆมาให้ทุกท่านอีกแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอขิงก่อนขอรายงานนะคะ ผลเมื่อวานก่อนนะคะ ทีเด็ดฟรีที่แจกไปนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะอ่ะโอเค ก็เมื่อวานนะคะลีน่าให้เป็นคู่ของ โคโตเน่นะคะ เจอกับปามากันโซนะคะ คู่นี้นะคะก็สรุปว่าจบด้วยสกอร์นะคะ2-1นะจ๊ะกินเต็มเต็มเลย มีคุณพี่ พาเดชศักดิ์นะคะ บอกว่า เดี๋ยวเขา reply มาว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่าคืนนี้ตั้งใจจริงๆ เพราะว่าจะเป็นวันเกิดลูกสาวนะ อยากเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้านะคะ ท่านโจอี้หังให้ลาเลนก้านะคะลีน่าให้โคโตเน่ น้องโมเมให้แอดมาดริดนะคะ แล้วก็ชอบแมนซีจบ 4-1 นะ ใส่สเต็ป 4 นะคะ ขอให้ผลบุญเกิดขึ้นกับทุกคนนะอาสาธุนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามนะคะ ใครสายสวนก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันจ้าวันนี้สายรองได้ไปนะอ่ะวันนี้ ทีเด็ดตัวต่อไปก็มีเดี๋ยวมีผลงานอีกยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เมื่อวานนะคะลีน่าแจกทีเด็ด VIP ในกลุ่มนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูเอ้ยเดี๋ยวผิดอ่ะเปิดให้ดูนะคะ เมื่อวานลีน่าแจกคู่ของดินาโมเดรสเดนนะคะเจอกับดามสัตว์ไปนะคะ ให้ไปสูง2ลูกครึ่งนะคะ ก็จบนะคะ 3-0 นะคะ กินเต็มๆนะคะ เห็นไหมมีคนอ่านแล้ว111 คนนะคะ บิน VIP แบบนี้ลีน่าไม่แจกข้างนอกนะคะ แจกเฉพาะในกลุ่มบอลเต็ง VIP VR 787 เท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะเข้ากลุ่มนะก็ง่ายมากเลยเดี๋ยวลีน่าจะบอกให้ฟังนะเนี่ยมีวัน VIP นะคะ จากเซียนหลายท่านเลยนะ แล้วก็มีบอลสเต็ปนะเมื่อวานสเต็ปแตกด้วยนะ นั่นแหละ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดใครอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้นะคะ ก็ต้องสมัครเป็นสมาชิกเว็บ VR 787 เท่านั้นนะคะ อยากทำยังไง อยากสมัครทำยังไง เดี๋ยวลีน่าจะบอกให้เพียงแอดไลน์ไปสมัครนะคะ ที่มุมบนขวามือนะคะ @VR787 นะคะ แล้วบอกว่าน้องลีน่าแนะนำมานะคะ ฝากขั้นต่ำเพียง100 บาทนะคะ แถมแล้วก็ถ้าเกิดฝาก300 บาทวันนี้เนี่ยแถมฟรี100 บาทนะคะ ฝาก 1,000 บาทแถมฟรีชุดบอลสโมสรในดวงใจของท่านนะคะ เลือกได้เลยว่าจะเอาทีมไหนนะจ๊ะ แล้วก็สมัครเสร็จแล้วเนี่ยเพียงส่ง username มาให้ลีน่านะคะ ที่ @lina787 ด้านล่างซ้ายมือเลยนะคะ แล้วลีน่าก็จะดึงเข้ากลุ่ม VIP ให้ทันทีเลยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ กลุ่ม VI ฟรี เรียกง่ายๆเลยละกันตามนั้นนะคะ วันนี้ไปลุยกันเลยดีกว่า วันนี้นะคะลีน่าขอมาที่ อิตาลีซีเรียเอนะคะ คู่ของอยู่ไหนเอ่ยเจอแล้วอูดิเนเซ่นะคะเจอกับเบเนเวนโตนะคะ คู่นี้เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันก่อนนะจ๊ะว่าเป็นยังไง สถิติของทั้ง2ทีมนี้นะคะ อูดิเนเซ่เนี่ยฟอร์มนะคะตอนนี้อยู่ที่ 67% นะคะ6นัดล่าสุดเนี่ยก็ไปชนะมา3เสมอ2นะคะแพ้1นะคะแต่ก็คือรวมๆแล้วด้วย4เกมนัดล่าสุดเนี่ยยังไม่แพ้นะคะก็คือชนะ2เสมอ2นั่นเองนะคะส่วนทางด้านของเบเนเวโตเนี่ย ไปเยือนเขานะคะตอนนี้ฟอร์มอยู่ที่ 58% นะคะจริงๆฟอร์มก็เรียกว่าทิ้งกันไม่ห่างเท่าไหร่นะคะ6นัดล่าสุดนะคะก็ไปชนะไปเสมอมา2นะคะแพ้1แล้วก็ เสมอแล้วก็ไปชนะมาอีกนัดหนึ่งนะคะ ทีนี้เนี่ยสถิติ head to head เนี่ย ปี 2017 เราไม่ต้องไปนับแล้วกันนะคะดูแค่ปี 2018 เนี่ยชนะนะคะเป็นเสมอนะคะเป็นเสมอ1นัดนะคะ3-3นะคะแล้วก็เป็นนัดล่าสุดเนี่ยเป็นเบเนเวโตนะคะที่ชนะอูดิเนเซ่ไปได้นะคะ2-1นะคะ มันแปลกไหมล่ะสถิติแบบนี้นะคะทีนี้มาดูทางด้านของperformance เนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะอูดิเนเซ่นะคะชนะไปชนะมา1นะคะชนะมา2สิแล้วก็อย่างที่บอกนะคะไปเสมอมานะคะ2นัดสุดท้ายนะคะส่วนทางด้านเบเนเวโตนะคะก็ ไปชนะมาแต่ว่าสังเกตไหมคะถ้าเกิดแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะคะเป็นทีมที่ไปเสมอมาแพ้ก็แพ้แค่ 1-0 นะคะไปแพ้ซาซูโอโลมานะคะแล้วก็ไปเสมอกับลาซิโง่มานะคะแล้วก็ไปชนะเจนัวมาได้2-0นะคะเรียกว่าฟอร์มก็ค่อนข้างโอเคนะตอนนี้ ทีนี้มาดูสถิติเนี่ย ทางบ้านนะคะแมตช์บ้านเนี่ย เตะในบ้านตัวเองเนี่ยอูดิเนเซ่นะคะไม่ค่อยเก่งนะดูจากสถิติแล้วเนี่ยเยือนจะเก่งกว่านะคะและทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งในตารางของทั้งสองทีมนะตำแหน่งในตาราง อยู่ไหนเดี๋ยวอูดิเนเซ่นะคะอยู่อันดับที่11เดิมๆนะคะ12นัดเนี่ยชนะไป4เสมอ3แพ้5นะคะยิงไป14ประตูเสียไป15ประตูเรียกว่ายิงกับเสียประตูนี่ก็พอๆกันเลยนะคะส่วนทางด้านเบเนเวโตน้องใหม่นะคะ13นัดเนี่ยชนะ4เสมอ3แพ้6นะคะยิงไป15ประตูเสียไป23ประตูก็เป็นทีมที่ยิงค่อนข้างเยอะแล้วก็เสียประตูเยอะนะคะแต่ทีนี้เนี่ยอันดับติดกันนะคะไล่เบียดกันมาแบบนี้แต้มเท่ากันเลยนะคะ ที่ลีน่าคิดไว้ก็คือ อย่างที่เปิดสถิติให้ดูเมื่อกี้นะคะอูดิเนเซ่เนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะเก่งเยือนมากกว่านะแล้วก็เบเนเวโตเนี่ยทีมเจ้าของบอลนะคะชอบชนะเดิมพันวันที่เป็นบอลรองบอลนะคะนัดนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูสถิติ ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูราคาต่อรองก่อนนะราคาต่อรองเนี่ยนัดนี้เนี่ย ต่อครึ่งเม็ดนะคะทุกท่านต่อครึ่งเม็ดนะ ทั้งที่ เป็นทีม เจอน้องใหม่ด้วยนะอูดิเนเซ่เนี่ยเบเนเวโตเนี่ยเจอเป็นทีมน้องใหม่นะคะถ้าเกิดชนะเม็ดเดียวก็คือกินเดิมพันไปเลยสำหรับนักลงทุนเนี่ยลีน่าคิดว่ามันดูง่ายเกินไปหรือเปล่าคะเตะแบบเม็ดเดียวชนะเม็ดเดียวแล้วกินเลยทีนี้ดูจากสกอร์ outright เนี่ย เห็นไหมคะว่าเป็นไปได้ที่จะออกเสมอ หรือว่าอูดิเนเซ่จะชนะนะคะ ทางจะเทไปทางอูดิเนเซ่ชนะแล้วก็เสมอซะมากกว่าดังนั้นวันนี้ลีน่าคิดว่าเบเนเวโตน่าจะสู้ได้ต่อให้อูดิเนเซ่ชนะก็ชนะไม่ขาดนะคะ ดังนั้นขอฟันธงไปที่ rate safe safe นี้ละกันลองเบเนเวโตนะคะ ที่สกอร์ นี่ ครึ่งควบลูกนะจ๊ะ อ่ะโอเค ก็ตามนี้นะคะ คลิปวิเคราะห์ทีเด็ดขวัญใจชาวสวนนะคะ ของลีน่าก็ประมาณนี้วันนี้คงจะอัดคลิปเดียวนะคะ แต่ก็จะแจกทีเด็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกอร์สูงหรืออะไรก็ตามเนี่ยในกลุ่ม VIP เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดใครอยากได้ทีเด็ดนะคะ เพียงแค่สมัครสมาชิกนะคะ เงินที่สมัครก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เอามาเล่นได้เหมือนเดิมตามปกตินะคะ เหมือนได้เข้ากลุ่มฟรีๆเลยคุ้มจริง ๆ ยังไงก็ถ้าเกิดใครตามลีน่าแล้วบวกเนี่ยช่วยสนับสนุนนะคะ สปอนเซอร์ให้ลีน่านะคะเว็บ VR787 นะคะ ก็ไปสมัครเป็นสมาชิกนะคะ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ อ่ะโอเค วันนี้คงขอบคุณค่ะขอบคุณที่ FC ที่ติดตามลีน่ามาตลอดนะคะ แล้วก็ใครเข้ามาใหม่ยังไงช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องทีเด็ดน้องลีน่าเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปทีเด็ดจากลีน่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลีน่าจะให้ตัวไหนก็ติดตามได้ในคลิปหน้าเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ